หนุ่ยกับแม่จอยพุ่นไปอยู่ทางหลัง
ข้าวสวยยืนอยู่นั่นเด้อไม่ต้องมาเด้อข้าวสวย
จอยจากพุ่นทางหลัง หนุ่ยมาทางนี้เนาะ แต่เราอยู่ทางนู้น ตอนไปหอดมันจะได้หุบเขาจังหน่อย
<laughs> สลุงยักษ์สลุงยักษ์
โอ้ยเอาไปตีแนะนำนี่ยากแท้
อ่าสวัสดีครับ มี สีผ้าเบิ้งสลุงยักษ์ครับพี่น้อง ติดตั้งสลุงยักษ์
กลางเลยบ่ หอมเขานั่งกลาง
<laughs>
จะคิดเบิ่งผู้เข้าสิบแปดสิเป็นจังได
ตัวนี้จักเมตรนี่เขา
สิบสอง สิบแปด
สิบสองศอกบ่
สิบแปดนะผู้เข้าสิบแปดสิซ้ำไหน ไงไงในลูก
สิบสองคูณสิบสองบ่ ข้าวสวยเดินออกก่อน
บ้างนะว่าไม่สิได้บีบขา
ไอ้
เออ
มันสิบ่ได้บีบเขาอ่ะเพราะยังวิทย์จะบีบเขาที่ไหนมาไปเลยนี่
ขา บีบขาเข้ามา บีบเข้ามาโลดบ่หัก บีบเข้ามา
บ่แม่นขามันนั่นเนื่องอัตบิดกับบ่หูเดือง
บีบเข้าไป กันละถือแล้วถือแล้วนะไปเลย ไปเลยมันสิขาดเด้อระวังเด้อ
อย่าฝ่าอย่าฝ่ามันสิขาด มันสิขาด
สิขาดสิขาด เอาเหยียบขาเขาตัวธนาสิไปกลางอยู่ข้างนอกพุ่น
กลางยากจะได้หน่อย
บ่ ตกแต่
สู้เข้าไป
เอาให้ป้าเจ้าบีบเข้ามา ตกบ่
ดึงเข้ามาเลยดึงเข้ามาเลย
เขาไม่ได้อยู่บ่ได้
ที่ละดึงเข้ามาเลย
บอกให้ดึงฝ้าย่างไปเถอะนะฝ้า
มันบ่หักเราดึงเข้ามา
ปะแดนต้องไปเห็นหยังล่ะ
เอาให้ป้าจะบีบเข้ามาเจ้านั่น บีบเข้ามาบีบเข้ามาเออเอาบีบของเจ้ามาก่อน ว่าแต่เราเจ้าที่สิตกคือกันบ้านนี่
ดึงเข้ามาเลยหน่วยหน่วยกองไปกันกับเราลูก
บอกให้ให้ให้เราไปก่อนให้เราไปก่อน
ได้อยู่หันละ
เออ
คอยหมุนไปนี่
เออเอา
เออให้นาไส้น่ะไปได้หลาย
เออไปไปเจ้าไปบ้าน
ไปได้หลายเจ้า นาไส้น่ะไปได้หลายเจ้า
มามามา
ไปบ้านนี่ มามามาเจ้าขึ้นมาผู้ลุงเจ้าขึ้นมาบ้านนี่ ข้าสวยเดินมานี่เออเจ้าขึ้นมาไปไม่ใช่เจ้าย่างให้พุ่น ไปไปเจ้าลงไปแห่หน้าเลยแต่บอกขอไปไปเลยตกน้ำเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่จับกลางยังกี่บ้างหน่อย
บ่เป็นหยังลงคลองนี่ก็ได้
บ่บ่ไปเดียดไป
มันสิขาดขาวมันเนี่ย
บ่ขาด
ไปไปย่างย่าง <laughs> มาก็สวยเดินมา
ระวังน้ำมัน
ระวังเด้อนะมักนาวขาดเด้อยกขึ้นสูงๆเลยป้า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังจับขาเอา จับขาก็บ่ผิดบาด ขามันแข็งแรงอยู่ เดี๋ยวยายจอยคอย
เดี๋ยวไปเยอะ
เอาต่อ
ไผล่ะสิลงน้ำบาน
เป็นหยังเอาข้างให้สักก่อนก็ได้
ระวังเฮอะได้นะจ๊ะเฮอะอยู่เลย
นี่เหรอบ่
ต้องมีผู้หนึงลงไปผู้นั้นมันจะสิแม่นมันจะสิอยู่ได้สองคนนั่น ลงไปไหมเจ้า
ใช้เดี๋ยวเอาอันนั้นให้
ท่านมีกระติกขี่ใครอยู่ผู้ละขางด้วย
เออ
เสียเขากระบอกมา
เดี๋ยวจะเอาตัวนั้นมา
เพ่เพ่มันได้ผู้เดียว ท่านกระติกขี่เนี่ยผู้ละขางด้วยถือผู้ละขางยางด้วย
กระติกกระมี่เราบเอามากกระติก เดี๋ยวไปใส่
อ่าไม่เว่าบ่ฮู้เรื่องไม่เมา
เดี๋ยวไปใส่เบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรู้จักตุ่ม
แต่ผมนี่ยังไฟ เออ
เดี๋ยวจะเบิ่งเด้อให้ขามนี่ก่อน
ไปเปลี่ยน
ยังไทยลูก
เออ โอ้
ข้าเนี้ยไทยแต่บานเป็นปวดแง่เลย
เอาดึงไปบัน ดึงไปดึงไป
ใจเย็นพ่อก่อน บ่ทันมีแนวขี่ไปบ่ไรน้ำท่วมหัวผงก่อน
เอาว่า
ผมก่อนบ่
เออมีปัญหาเดี๋ยวไปเอาตัวนั้น
ติดตั้งสนุกยากโคตรอันยกย่อเขาเอิ้นภาษาไทยเขาว่าเออ ภาษาไทยเขาว่ายกย่อ
จ้า
ยกย่อยักษ์
ว่าสะดุ้งบ้านเฮา
แม่นภาษาอีสานว่าสะดุ้ง บักใหญ่เลยบาดนี้โอ้ยสิยกขึ้นได้บ่ได้ เออ
ไปแล้วเนาะบ่ได้ก็เทียบลองมึงเนาะ
โอ้ย เจ็บบ่ได้อีหล่ะ ได้บ่
ได้แล้วเนาะ
ได้เพื่อก็สิเอาสายโยง
แต่ตอนคิดคลิปมึงก็สิได้ยกฝาให้มึงเบิ่งพุ่นติ
ยกฟ้าสิได้จ้ะ
<laughs> อยู่นี่เลยห้ามตามห้ามตามมาเด้อ
เดี๋ยวยังไปลูก งั้น
วิธีการติดตั้งเบิ่ง นี่บ่สิไปมัดใส่ส่วนพุ่นบ่
แม่น
โอ้ลูกปลาแบบหลายเลย เป็นลูกมันเน้นลูกปลาอันตะเพียนนี่
ลูกว่าตะเพียน
ลูกปลาตะเพียนลูกปลานิ่นแมนบัด
เนาะผู้หลายแห่งนี่นี่
ปลากระหอกปลายังปลาสลิดปลายังเหี้ย
นี่วิธีการยกนะครับจะมัด
ปลาละปลาเพียนหลายอยู่ได้ลูกปลา
ปลายเสือก
ปลาไหนปลาไหนก็หลาย
เสือกแดงๆครับเอาไปมัดเสร็จปลายไม้ไผ่เลยก็วิธียกอะเหยียบนี่มันบ่
แม่น
ไม่คือมีแตะอ่อนเห็นโอ้ขัน
ก่อนเนี่ยเขาใช้เสียกเส้นหนึ่งนั่นมัดมาดึงมาใส่กับส่วนนี่
โอ้
ดึงจองใส่
โอ้ดึงมาใช่ส่วนพี่บ่
โอ้มันต้องมีคุณอีกอันหนึ่งได้เฮ็ดให้ถ่วงน้ำหนักให้เจ้ายกสบาย
โอ้เอาก้อนหินมาแทงหลังนี่บ่
แม่น
โอ้ผมก็เคยเห็นเนี่ยนี่ เคยเห็นแต่สลุงหน่อยนะมันจะไม่เคยเห็นสลุงใหญ่มัน <laughs>
ก็เสียวอีหยังอยู่กับนี่ได้หันทดลองบ่อนเดี๋ยวเอาใจเอาอุปกรณ์บ่อนเดี๋ยวมาครบ ใส่เวลาลุ้นนี่เด้นี่ตะลุ้นเน้นบ่ตั้งห่างไงกันสองสาม
เฮ็ดอยู่แตะเว้นบ่
เฮ็ดข้าวเดียวเพิ่นเอามาประกอบเพิ่นหัน
โอ้ลูกปลาหลายคักเนาะเป็นอยู่เงียอยู่เงียอยู่เบิ่งเด้อ
เอาไปลูกสาบักหนุ่ยพ่อแม่สิปลาหลายตอนตายว่าสิอ้ายยกบ่เปลี่ยนแต่ปลาดูถือพ่อ
โอ้ย เป็นปลาตะเพียนนี่ลูกปลานิ่นคือนี่เหรอเขาว่าลูกปลานิ่นนี่นี่
นี่ก็ถือดู
โอ้มีอีกหลายรุ่นแฮง
นี่เขาดูปลาในผลเบิ่ง ลูกปลาตะเพียนเยอะเลยนะกับลูกปลานี่
เดี๋ยวติดตาม รับชมต่อไปว่า ติดตั้งแนวใด โอ้โอ้
เอาลงยากอยู่เพราะว่ามันใหญ่
แปดศอก
มันต้องใส่คน
เก้าศอกเก้าศอก
เก้าบ่
โอ้สิบสองศอก
โอ้สิบสอง
สอง กระดูกสิบสองศอก
สิบสองศอก นี่ครับ
สาธิตเอาอย่างน่ะ
เครื่องทุนแรง
ร้อยแท้
เครื่องทุนแรงยับบอกอีละยับบอกให้ ไงแล้วอันนี้ลงหวยของตึกแหกันอันเขาตัวนี้ แม่นบ่ ของตึกแหน้องไงเขานี่แม่นบ่นี่
เออของราศีผัวราศี
อย่าจับอย่าจับ
ผู้ได้จับคือออกมันสิหักหัวคน เขาสลาดเฮ็ดแค่ฟองน้ำใส่ดอกก็เฮ็ด
แม่นอันนี้เขาขี่เลย
เขาก็เป็นแพร่ของเขาลอยแพร่
แต่ว่า
วางลงเลยวางลงเลย
มันค่ารับได้เลย
ไปลงมา
หัวคนผู้อยู่ทางโน้น
<laughs> อ้าวบาน
นั่งเล่นก็ได้ยังหอมไปเปื่อย เขายืนบานแหบ่อยู่ในหัน
แม่นเขาขึ้นทางหันตีบ้านแฮเซยเนอะ
บ่ใส่ดอกปะ บ่ใส่บ่ใส่ แม่น
อีกผู้หนึงสิลงไปแนวไหนบัดนี้
ลงไปไล่ๆกันนี่ละ
ไปจำประจำตำแหน่งเก่าบ่นี่
ต้องได้ใส่ตำแหน่งเก่าคนละสองคน
บ่แม่นเจ้าสิรับไปธนาคารบ่เนี่ยเจ้ามีแนวดอก
ทั้งดูธรรมดานี่มันต้องขี่นี่ผู้หนึ่งขี่กระติกผู้หนึ่งผู้ละขา
มันบ่มี ข้อยว่ากะทิเอาไปใส่
ค่อยเปลี่ยนไป ค่อยเปลี่ยนไปก่อน เอาบ่ได้รีบว่ามา
ข่อยย่านจ้านั่นข่อยย่านตามันตก
โอ้มีแห้งด้วยปะ
ข่อยย่านตามันก่ออันนั้นที่อยู่หั่น มันมีเหอะยังไง มันมีเหอะไผ่
เอา เจ้ายุกขาวมันเจ้า
เดี๋ยวข้อยก็สิได้ยกขางหนึงก่อนข้อยยังสิได้ขาวมัน
มาน่ะอึ้งมาซอยเนี่ย
เฮ็ดจังได
มายกขาซอยเนี่ย ยกขาสไลด์ดู
ได้ปะล่ะ เอา
ทานไปนี่เหอใหม่บ่
สวยสวยสวย
ไปไป
เดี๋ยวมันโดนเบิดอะบ่
คอยดี
ฮะ
หมากสุกโดนเบิดอะบ่
งาใหม่ก็คักกว่า
เอ๊ะหยัง
ไปที่เขาเกี่ยวเนี่ย
มันบ่มีแล้วมีแต่หมากหน่อย มันโดนเบิดนั่น แต่มันหน่อยมันก็บ่ทันเต็มดอกว่าไปขายอยู่นี่คือน่ะก็ไปขายมันก็หน่วยบ่เต็ม
มันถึง
เขาก็จักสิว่าจั่งใดมันบ่มีหน่วยเต็มก็
มันถึง ตัวจะจักลงนี่ก็ดี
สิก็เกี่ยวไปเทิงเกี่ยวเทิงจุ่มไปจั่งซี้
คือซบห่วงแต่ ซบมัน
ปล่อยได้นี่ขอปล่อยได้นี่
ที่เรื่องบ่หน่อย
เอา
เป็นตัวนี้กำลังทานอยู่
มันสิยกขึ้นอยู่บ่ดอก
อยู่แล้วสั้นสั้นก็คอยดึงดึงซ้ำอยู่
ตอนมันถึงปลาสิยกขึ้นอยู่บ่
คอยเวียง
ขึ้นตัวเพิ่นศึกษามาล่ะ
เสียบตัว
<coughs>
เอ๊ะมันเนาะ
เฮ็ดคืออยู่มูนนั่น
นี่มันก็มีแนวเอาเสือกดึงขึ้นกัน
ไตไตไตขึ้นไป บ่ดึงตัวนั้นขึ้นมาก็เอาเสือกมัดไว้บ่
หนุ่ยไปเงื่องตัวนั้นขึ้นสักก่อนหนุ่ยหนุ่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
บ่รู้ละ
เนี่ยแหละไม่ต้องมา
เดินหนาไปน้อยนึงเออ
เครื่องดินเลยมัน
เดี๋ยวให้เราตีวงมาอีกกันเออยกยกขึ้นวิทย์ก่อนน้อยนึงเออ
เอามาบันมามา
เดี๋ยวมันสั้น
เดี๋ยวว่าขาเป็นยังปะนิ่น คือสนุกอย่าง
โอ้เกือบมาไก่เด้อคันบ่เอาหัวหารวานมืออื่นพุ่น
เอาอาหารบาน
เรียงกลับมานี่เนาะ
แม่น
เออเดี๋ยว
โอ้ย
เดี๋ยวไปอยู่ฝั่งนี้ก่อน
ต้องเป็นสนามแต่บ้านเนาะ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวจับได้แล้วเออจับได้แล้ว
ขาดขาดเด้อขาดเด้อ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวใส่บ่ตั้งเดี๋ยวก็จะดึงดันไปตั้งหน้า ดันไปตั้งหน้าก่อนเออเดี๋ยวให้มันยึดตัวนี้ก่อน เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว เออเออเออ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
มาแล้วมาแล้ว
นี่นี่มาเนี่ยเขามาเด้อ
มาแล้ว มาแล้ว
ไว้อยากไปลงอยู่บ่ ฮะ
เออ เอ็ม
อยู่แล้วไปพุ่นมันพักแล้วไปข้างนอกพุ่นมัน
พอแล้วเอานั่นตรงตีให้เราจับเอาเองเอาขั้นนั้นลงไปให้เราจับขั้น
เออข้างนี้เราจับเลย
อ้าววันนี้คอยไต่ไป
แล้วเอาขั้นนั้นดันออกไปเออ นั่นแล้ว
พอซอยจะฟังได้บ่บานนี่
ไอ้เหือเอาออกไว้เด้อตัวเหือ
ได้
เอามาลองเบิ่งสิ ยกขึ้นบ่ ย่านตะขามันรูปลงมัน ขาแข็งบ่
มันสิได้ใส่เชือกอีกอยู่ เชือกมัดหัวกับกับหมองครับ
พยาน
ไปไปยังพาไปลงในน้ำไป ลงในน้ำไป
แกเบืองเอาเสือกแดงมัดก้นตัวนั้นมา
แต่แรงนี่ได้หรอ
นั่นละ
เอาเป็นก่อลูกไปลูก
บดของก่อเลยที่แกจะใส่บดก่อ
ถ้าอยู่นี้จังบ่แดดไป
โดดท้องอันนั้นตัวตัวนั้นไม่ใช่แดงแต่ต้นแข็งก็ว่ามันหน่วยใหญ่ตีเดียวอยู่บางตุ่ม ไปบอกไม่แย่หน่อยเอาไปขายอยู่ตุ่มมองเพิ่น
ว่ายฝ้าวมาได้ไปยังจิ
มองเพิ่นใหม่ แต่ว่ามันหน่วยใหญ่
มาอยู่เสือกไว้เล่า
มันรับไปบึง
บอกสิได้มัดมาจะพูดมัดมาจะพูด
โอ้มามาตัวนี้บ่
อืม
ไผน่ะสิมัดบัน
เดี๋ยวโยนไปสายบาน
เออเดี๋ยวสิลง
บ่ไอ้เจ้ามัดวัตถุพุ่นน่ะจังมามัดที่หลังอยู่พี่
อ๋อมันมันห่วงมันมันหนักมันหนัก
โยนเสือกนี่โยนไปสาย
เอาโยนมาหัดฟิวมือนะ
โยนไปหาหนุ่ย
เอ้ยอยู่มานี่อยู่มานี่ไอ้ปะ
ไปไปมัดต้นคนเทียทั้งนี้มัดอยู่
เดี๋ยวนั่นละ
จักเมตรคือจุกต้นคือสี่เมตรได้บ่
มัน
นี่ล่ะ
คันนั่น
น้ำ
เออ
สาม
มันแสบ
สามเมตรหรือสี่เมตร
สามเมตร
แสบ
มันก็อยู่ว่าสามเมตรกว่าพุ่นแหล้วเพราะว่ามันน้ำมันขึ้นฟัง
เออ
จะจากขอบมันเลยลงไปเลยเนี่ยสามเมตรนะ
โอ้ขอบบ้ามันน่ะบ่
แล้วอย่าใส่มันเดี๋ยวมันดูมันกิ้งลง
ข่อยว่างแล้วบ่นี่
ได้แล้วเนาะ
เดี๋ยวมันกิ้งลงยืนตรงนี้แบบยาก จะไปยืนริมมันเดี๋ยวมันจะกิ้ง ดูดูป้าหนุ่ยกำลังขับผัก เดี๋ยวมันจะตกผมเต็ม ตัวนี้ยังยานมีคนเบิ่งเป็น แสนมาจักหน่วย
เออชาติตุยเพิ่นเบิ่งไง
เขาบ่เคยเห็นสะดุ้งยักษ์ดิ
เออสะดุ้งยักษ์
ตอนย่อนี่ยังจิ
สิมัดมาตะปุ่นบ่
เอา เขาบอกว่ามาไม่ตะพุ่นยังว่าย่ามยุก
มันนั่นนั่นนั่นพระเฮ็ดอันนั้นไปนะ นู่นสนมันมาหูกระต่ายนั่นมาโซสนทั้งนั้นทั้งน้อยๆทั้งน้อยๆมา
บ่ทั้งน้อยๆไปให้เล่าเออนั่น มาตั้งพุ่นแล้วก็จังดึงมามาตั้งผีนะเออนั่งแม่นเออ
เฮ้ยอย่าไปลืมนะเนี่ยเดี๋ยวมันพังแน่เนี่ยถอยออกมาถอยมา อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันโดนตุบตับอุ้ย
เดี๋ยวเราบ่นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปมัดก่อน
ตรงกระต่ายแนวไหนบะ มันกระต่ายอยู่บ่คือบ่กระต่าย โมแม่นนี่
จะตายบ่ตายแล้วเดี๋ยวค่อยไปมัดเองใจเย็น
ต้องเอาหัวหาเนี่ยมาหว่านเนาะมันจังสิอัน
ย่างสีเหนียวแล้วก็เสียหัวอาหาร
เออ
ปลามันจังหมด
คมลงมาเลยให้มันโยกขึ้นเลยลูกสะดุ้ง
เก่งอยู่
คมใหม่ลงมา
ตรงนี้คนสู้คนก่อนเนี่ยมันหนักเด็ดแข็งเด็ด นี่ละเหตุของมัน
เขาก็ถอดตัวนี้ออกก่อน
เอาเดี๋ยวจึงเจอกันคลิปหน้าเลยพี่น้อง
ตัวนี้ออกถอดเท่าถอดออกมามัดนี่ฮะจัง
สวัสดีครับ